วันนี้ MCCARGIFT พาไปชมคันไหนไปดู Mitsubishi Xpander Cross 1.5 ปี 2020 จดทะเบียน 2021 ราคา 688,000 บาท ล้อแม็กขอบ 17 ภายในจะสวยแค่ไหน ไปดู ภายในเบาะหนังสีทูโทน ปุ่ม Push Start เลขไมล์เพียง 36,000 กว่ากิโลเมตร ระบบจอสัมผัส Touch Screen พร้อมกล้องถอยจอด เกียร์ออโต้ เครื่องสวยเดิม คันนี้ลดไปเลย 30,000 บาท เหลือเพียง 658,000 บาท ขอบคุณค่ะ